สวัสดีค่ะ วันนี้หม่อมมาที่สวนสาธารณะนะคะ วันนี้นะคะในสวนเขามีงาน OTOP นะคะ งาน OTOP เนี้ยเขาจะจัด เกือบทุกจังหวัดนะคะ หรือว่าทุกจังหวัดในประเทศไทยนะคะ ในงาน OTOP เนี้ยเขาจะเป็น เกี่ยวกับงานฝีมือนะคะของชุมชนในจังหวัดนั้นๆ แล้วก็ในงาน OTOP ก็จะมีสินค้าหลายอย่าง มีพวกเสื้อผ้า เสื้อผ้าจากงานฝีมือนะคะ แล้วก็อาหาร แล้วก็เป็นพวกงานหัตถกรรมต่างๆนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมให้คนที่มาเที่ยวในงานนะคะ ได้เข้าร่วมด้วยกัน วันนี้หม่อมก็เลยไปเข้าร่วมกิจกรรม หรือที่เขาเรียกว่าเวิร์กช็อปนั่นเองนะคะ หลังจากที่ เข้าไปในงานเรียบร้อยนะคะ หม่อมก็จะมีนะคะ วันนี้นะคะที่ได้มาเลยนะนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นเครื่องปั้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้ ไม่รู้ว่าเป็นรูปทรงอะไรนะคะ ตอนนี้ยังไม่แข็งมากนะคะ หยิบหรือว่าจับ แรงๆเนี้ยจะไม่ได้นะคะ นี่เลยนะคะ ไปทำเสร็จเรียบร้อย แล้วก็มี อันนี้จะเป็นรูปแจกันนะคะ นี่ก็คือจะแข็งละนะคะ แข็งเรียบร้อย ค่ะนี่เลยป๊อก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  ทำสวยๆนะคะ สวยเท่าที่เราจะทำได้ เวิร์กช็อปนี้นะคะเราทำฟรี แล้วก็ ช็อปต่อไปนะคะ หรือว่าร้านต่อไปที่ไปทำก็คืออ้อนี่เลยค่ะ นี่เลยนี่เลย เป็นยาดมใช่ไหมคะ ยาดมสมุนไพรนะคะ แล้วเขาเขาจะมีสูตรให้เราด้วยนะคะ ทั้งหมดเป็นภาษาไทย ได้มาสองขวดนะคะ ได้มาสองขวดนี่เลย หอมนะคะ หอม เดี๋ยวนะ นี่ข้างในนะคะ ดูได้เลยหอม คิดว่านักเรียนหลายๆคนอ่ะนะคะ จะชอบเป็นยาดมนะคะ <sighs> อากาศร้อนๆประเทศไทยนะ ดมแล้วก็สดชื่น เดินมาเดินไปค่ะนักเรียนมันร้อนใช่ไหมนี่เลยค่ะ ตอนแรกเป็นน้ำอ้อย หลังจากนั้นก็จะเป็นน้ำโค้กนะคะ เพราะว่ามันร้อน อร่อยมากเลย เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในงาน
ในงานก็จะขายอาหารเครื่องดื่มเยอะค่ะ ร้านนี้ขายน้ำอ้อยแท้ ยี่สิบห้า บาทนะคะ แก้วละ ยี่สิบห้า บาท ร้านอื่นๆก็ขายของกิน ของทอด ของมัน ของต้ม ของย่าง มีหมดเลยค่ะ ร้านนี้ขายน้ำผึ้ง ไม่ว่าจะเป็นผัดไทย ข้าวโพด อาหารไทยโบราณนะคะ ที่นี่ทำให้เราได้ดูได้เห็นได้เลย ราคาที่นี่ไม่แพงค่ะ มี สิบ บาท ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ บาท หม่อมเดินไปเจอร้านหนึ่งขายกล้วยปิ้ง อยากกินพอดีพอดี ก็เลยได้ซื้อไปสองไม้ ไม้ละ สิบ บาท เขาให้น้ำจิ้มด้วยนะคะ กล้วยหวานรสชาติกล้วย น้ำจิ้มหวานหวานค่ะนักเรียน เราก็สแกนจ่าย เพราะว่าตอนนี้คนไทยส่วนมากใช้การสแกนจ่าย ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมหรือว่าเวิร์กช็อป ขั้นตอนแรกเราต้องลงชื่อก่อนนะคะ เพราะว่าเวิร์กช็อปนี้ฟรีค่ะ เป็นงาน OTOP ฟรี วันนี้หม่อมจะมาทำเครื่องปั้นดินเผา เราจะต้องสวมหรือว่าใส่เสื้อกันเปื้อนก่อน เพราะว่าดินนะคะ เครื่องปั้นดินเผาเนี่ยทำมาจากดิน ในช็อปนี้นะคะจะมีพี่ที่เป็นช่างนะคะ เป็นช่างปั้น เขาจะคอยแนะนำหรือว่าสอนเรา เพราะว่าเป็นครั้งแรกของหม่อมด้วย ที่ทำการปั้นหรือว่าปั้นดินเผา ดินที่เอามาปั้น หรือว่าดินที่นำมาปั้น จะไม่มีเศษไม้หรือว่าเป็นเศษอย่างอื่นที่ติดหรือว่าเกาะมาด้วยนะคะ ดินสีดำๆที่ช่างปั้นเขาทำให้เนี่ยนะคะ มันจะเนียนๆนุ่มๆ หลังจากนั้นก็จะเอามือจุ่มไปในน้ำ แล้วก็จะไปกดนะคะ กดที่ดินนะคะ เป็นดินเหนียวหรือว่าดินปั้น ต้องทำเบาๆนะคะ ครั้งแรกเลยที่มือไปสัมผัสเนื้อดิน หม่อมก็รู้สึกหวาดเสียวนะคะ รู้สึกเสียวๆนิดหน่อย กลัวว่าจะมีเศษอะไรตำมือ แต่ไม่มีเลยค่ะนักเรียน พี่เขาก็จะเอาน้ำมาหยอดไปนิดหน่อย แล้วก็ใช้นิ้วโป้งนะคะ กดลงไปที่ดิน กดไม่แรงนะคะ ช่างก็จะช่วยเราด้วย เพราะว่าเป็นครั้งแรกนะคะ พี่บอกว่าหลายๆคนที่มาทำเวิร์กช็อปเนี้ยเป็นครั้งแรกทั้งนั้น แล้วก็จะรู้สึกกลัว แล้วก็ตื่นเต้น เราจะกดไปเรื่อยๆนะคะ อยากได้รูปทรงอะไรนะคะ เราอยากได้รูปทรงอะไร เราบอกพี่หรือว่าบอกช่างได้ ตอนนี้จะเป็นการขึ้นรูปนะคะ ขึ้นรูป หม่อมอยากจะทำแจกัน แจกันที่ใส่ดอกไม้อะค่ะ นักเรียน กดเบาๆนะคะ กดเบาๆ ไม่ต้องเกรงนะคะ เราต้องหยอดน้ำอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าดินนะคะ ดินจะแข็งหรือว่าเหนียวเกินไป เพื่อให้ตัวดินไม่หนืดไม่เหนียวนะคะ อันนี้ช่างบอกมา กดไปเรื่อยๆอะค่ะ นักเรียนกดไปเรื่อยๆนะคะ หยอดน้ำไปเรื่อยๆ ดินจะไม่กระเด็นใส่เรานะคะ นี่คือการประคองนะคะ ประคองแจกันเอาไว้ ทำไปเรื่อยๆ ตอนนี้กำลังขึ้นรูปนะคะ แจกันกำลังขึ้นรูป ใช้นิ้ว ใช้มือ ใช้เล็บนะคะ ถ้าเราอยากทำเป็นทรงอะไรนะคะ กดเบาๆ นี่จริงๆแล้วหม่อมก็ไม่ได้ช่วยอะไรพี่เขามากเลย พี่เขาบอกว่าประคอง ขยับขึ้น ขยับลง บีบนะคะ บีบปากมันเข้า อยากได้รูปทรงแบบไหน ก็ช่วยได้ตื่นเต้นมากค่ะนักเรียนไม่เคยได้ทำเลย อยากทำมานานแล้ว สนุกดีค่ะ ลองดูนะถ้าใครชอบงานฝีมือนะคะ การปั้นเครื่องปั้นดินเผาเป็นงานฝีมือค่ะนักเรียน คนที่ทำเราเรียกว่าเป็นช่างนะคะ ช่างปั้น ตอนนี้หม่อมก็ได้เป็นแจกันแล้ว แล้วก็ต้องการนะคะทำให้มันเป็นรอยใช่ไหมคะ ใช้นิ้วนะคะ นิ้วของเรานี่แหละค่ะ กดเข้าไปนิดหน่อยนะคะ เย้ ได้แล้ว สวยมาก คิดเองว่าสวยมากนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้เชือกตัดนะคะ ตัดออกแล้วก็ประคองไปใส่ที่กระดาษนะคะ เพื่อที่จะไปทำให้ร้อน แต่ที่นี่จะไม่มีเตาอบนะคะ เพราะว่าเป็นเวิร์กช็อปเล็กๆ เพื่อให้เราได้ลองทำดู หลังจากนั้นเราก็จะใช้ไดร์เป่าผมนะคะ หรือว่าเครื่องเป่าผมเป่าให้แห้ง ปรับความร้อนได้ค่ะ เพราะว่าที่นี่ไม่มีเตาอบ หลายคนที่มาทำ พอเป่าให้แห้งแล้วเราก็นำกลับบ้านได้เลยค่ะ ใครอยากจะเอากลับบ้านก็เอากลับได้ หรือว่าใครไม่อยากจะเอากลับก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเวิร์กช็อปที่นี่ทำเสร็จเรียบร้อย เราเอากลับบ้านได้เลยค่ะ เราบอกแล้วว่าเป็นงาน OTOP ที่เป็นเวิร์กช็อปฟรี ฟรีสำหรับประชาชนหรือว่าทุกคนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าคนต่างชาติ วันที่หม่อมไปมีคนต่างชาติมาเดินด้วยนะคะ แล้วก็เป็นต่างชาติผู้หญิงค่ะ เขาลองทำนะคะ เขาดูหน้าตาเขาแล้วเขาตื่นเต้นมากเลย หม่อมก็ดูดูเขาทำนะ แล้วก็สนุกกับเขาด้วย วันนี้ปั้นเครื่องปั้นดินเผาเป็นแจกันได้สองชิ้น หลังจากนั้นก็ไปช็อปอื่นค่ะ ช็อปนี้จะเป็นช็อปเกี่ยวกับสมุนไพรสูดดมหรือว่ายาดมที่นักท่องเที่ยวชอบ ช็อปนี้เป็นช็อปสมุนไพรสูดดมค่ะ หม่อมอยากทำมากเลยมาไม่ทัน พี่ๆก็ทำกันไปก่อนนะคะ เราแค่มาตอนท้ายนะคะ มาดูตอนท้ายแล้วก็ได้เหมือนกันนะคะ สิ่งที่นักเรียนเห็นในถุงพลาสติกนี้เป็นส่วนประกอบในการทำยาดมนะคะ เป็นสมุนไพรอย่างเช่น พริกไทยดำ โกฐหัวบัว ดอกจันเทศ อบเชย กระวาน เมทานอล หรือว่ายูคาลิปตัสนะคะ มีส่วนผสมที่เป็นสมุนไพรหลายอย่างค่ะ หลังจากที่ได้ส่วนผสมที่เราต้องการแล้ว ก็จะนำไปคั่วให้ร้อนๆ หลังจากนั้นเราก็จะตำนะคะ ตำเหมือนกับส้มตำนี่แหละค่ะ นักเรียนมีครกมีสาก ตำไม่ให้ละเอียดมากนะคะ พอให้แตกนิดหน่อย หลังจากนั้นก็จะผสมทุกอย่างเข้าด้วยกัน แล้วเราก็จะตักใส่ผ้าขาวบาง ตักพอประมาณค่ะ ไม่เยอะ เพราะว่าเราจะตักใส่ขวดเล็กๆที่เป็นขวดแก้ว ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอามาดม ดมเข้าไปก็จะหอมเย็นชื่นใจ พี่เขาก็จะให้หม่อมลองทำเองนะคะ หม่อมก็ตักนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดใส่ผ้าขาว ตักนิดหน่อยค่ะ นักเรียนไม่เยอะมากนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะบิดนะคะ พับผ้าขาวเข้ามา แล้วก็บิดนะคะ บิดให้มันอยู่อะค่ะนักเรียน แล้วก็ใส่ลงไปในขวดแก้ว มันก็จะเป็นยาดมที่เสร็จเรียบร้อยพร้อมดมค่ะ ดมเข้าไป ว้าว เย็นสดชื่น สูดดมเข้าไปเย็นถึงสมองเลยค่ะนักเรียน เย้ ดีใจได้แล้วนะคะ ช็อปนี้เป็นช็อปเกี่ยวกับการร้อยสร้อยข้อมือ หรือว่ากำไลข้อมือ สร้อยคอ หรือที่ห้อยโทรศัพท์ห้อยกระเป๋า ที่นี่จะเตรียมอุปกรณ์ให้เราทุกอย่างค่ะ เราจะฟังก่อนว่าขั้นตอนให้ทำอะไรบ้าง พี่ๆก็จะแนะนำแล้วก็อธิบายการทำให้เรานะคะ มีลูกปัด มีเส้นด้ายนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะร้อยนะคะ ร้อยลูกปัดที่เราชอบ เราต้องการสีไหนแบบไหนนะคะ ร้อยได้ตามใจเลย แล้วแต่เราชอบนะนะคะ พี่เขาก็จะแนะนำเราใกล้ๆว่าต้องทำแบบนี้ ร้อยอย่างนี้ ถือเส้นด้ายแบบนี้นะ ให้เราดีไซน์เองหรือว่าออกแบบเองนะคะเราใช้เวลาร้อยไม่นานค่ะนักเรียน แต่ว่าก็ยังยากอยู่นะ เพราะว่าลูกปัดที่ร้อยเข้าไปเนี่ย มันมีรูเล็กๆใช่ไหมคะ แล้วเชือกที่เป็นเชือกสีฟ้าๆค่ะนักเรียน มันจะแตกต้องตัดบ่อยๆ ทำมาทำไปก็สนุกดีค่ะ เพลินๆดี หลังจากนั้นเนี่ยพี่เขาก็จะมาสอนให้เราผูกเชือกหรือว่าผูกเงื่อน ร้อยเสร็จแล้วก็จะให้พี่เขามาผูกเงื่อนให้ หรือว่าผูกเชือกให้ เพราะว่าการผูกนี้คนที่มีฝีมือ หรือว่าช่างเนี้ยจะรู้ แล้วก็เก่งมากๆด้วย พี่เขาก็จะแนะนำหรือว่าบอกวิธีการผูกว่าให้ทำยังไง ให้ดึงแน่นแค่ไหน ทำกี่รอบ เพราะว่าหลายคนที่มาก็บอกว่าการผูกเชือกหรือว่าการผูกเงื่อนนี้จะยากแล้วก็เจ็บมือค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเอามาร้อยต่อเพื่อให้เสร็จ เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ก็ต้องผูกอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้กรรไกรนะคะ ตัด แต่ว่าจะเป็นกรรไกรที่ใช้เฉพาะงานนี้เท่านั้น จะไม่ใช้กรรไกรใหญ่ๆที่เราตัดกระดาษนะคะ กรรไกรเล็กๆนะคะ ตัดออก ตัดออก หลังจากนั้นก็จะเอาไฟแช็กนะคะ หรือว่าไม้ขีดไฟอะไรก็ได้ เอามาจุดแล้วก็บีบเข้าไปค่ะ เพื่อไม่ให้เชือกสีฟ้าๆหลุดออกมา พี่ช่างก็บอกว่ามันก็ร้อนนะนะคะ แต่ว่าทำ ทำจนชำนาญนะคะ เพราะว่าเป็นงานฝีมือเขาเก่งและเขารู้จังหวะนะคะ เห็นไหมอีกนิดน้อยนะคะ ก็จุดแล้วก็บีบบีบเข้าไปนะคะ เพื่อไม่ให้หลุดนะคะ นี่ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยเย้ ตบมือตบมือนะคะ ได้ที่ห้อยกระเป๋าหรือว่าโทรศัพท์แล้ว ขอบคุณมากๆเลย
ร้านนี้นะคะเป็นร้านที่ทำสร้อยนะคะสร้อยคอสร้อยข้อมือ หรือว่าที่ห้อยโทรศัพท์หม่อมก็ได้มาแล้วนะคะ อันนี้ทำเองเลยนะนะคะ เขาให้เราเลือกสีได้ตามใจชอบเลยค่ะนะคะเดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอต่อไปค่ะ
หัตถกรรม หรือหัตถศิลป์ ช่าง ช่างตีเหล็ก ช่างไม้ ช่างแกะสลัก ช่างปั้น ผลิตภัณฑ์ สินค้า ต่อไปเราไปฟังบทสนทนากันค่ะ แยม ซื้อที่รองแก้วนี้มาจากที่ไหนหรอ ลายแปลกตาดีจัง
ไปเจอร้านงานไม้เล็ก ๆ มาน่ะ ที่รองแก้วนี้เขาแกะสลักมือเองเลยนะ
โห รายละเอียดดีมากเลย ปกติฉันจะซื้อของใช้ทั่วไปจากห้างมากกว่านะ มันหาซื้อง่ายดี
นั่นสิ ของทั่วไปก็สะดวกดี แต่ฉันว่างานฝีมือมันมีเสน่ห์มากกว่านะ มันไม่ใช่แค่ของใช้ แต่เหมือนมีเรื่องราวอยู่ในนั้น
หมายถึงอะไรหรอ
ก็ที่รองแก้วอันนี้ไง มันดูมีความปราณีตน่าสนใจดี
อืม พอฟังแล้วก็เห็นด้วยนะ มันดูเป็นของที่มีจิตวิญญาณจริงๆ
ใช่เลย ฉันรู้สึกว่าการที่เราซื้อของพวกนี้ มันคือการที่เราได้สนับสนุนความสามารถของช่าง และได้คุณค่าทางใจกลับมาด้วย
เข้าใจแล้วล่ะ วันหลังถ้าแยมไปตลาดงานฝีมืออีก บอกฉันด้วยนะ อยากลองไปดูบ้าง
ได้เลย